เดินบนถนนที่ไม่มีปลายทาง มาเปลี่ยนชีวิตสักครั้ง ยังมีเส้นทางเดินใหม่
วันนี้นะฮะย้อนกลับมา
แค่เราเปิดใจ
กับตัวผมเองเนี่ย
ยังมีจุดหมาย
เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในธุรกิจเอ็มซามาทั้งหมดถึงปีนี้ก็สิบกว่าปีละจากความคิดที่ว่าเมื่อก่อนเคยทำงานมาเยอะจนกระทั่งมาสู่ธุรกิจเอ็มซาจากการที่ลงมือและมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่บอกว่ามันจะต้องเป็นงานที่เราเข้าใจแล้วอะว่ามันให้รายได้แล้วรายได้ที่ได้รับอะมันไม่มีเพดานจำกัดเพียงแต่เราลงมือทำกับมันจริงหรือเปล่านะครับในสามเดือนแรกที่ผมลงมือทำจริงๆสังเกตนะพฤษภา นะมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาภายในเดือนสิงหาของปีเดียวกันคือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบที่เข้ามาสู่ธุรกิจเอ็มซาเนี่ยก็เลื่อนรายได้จากศูนย์บาทจากวันที่สมัครเข้ามาครั้งแรกกลายเป็น หนึ่งแสนบาทได้ภายในเวลาเพียงประมาณสามเดือนแค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่มันยืนยันแล้วว่าเอ็มสตาร์ให้ได้จริงๆเพียงแต่ เราเป็นคนหนึ่งที่เห็น ศักยภาพของธุรกิจเอ็มสตาร์และเราเข้าใจและลงมือทำกับธุรกิจเอ็มสตาร์แบบจริงจังมากมายขนาดไหนโดยที่เรามีเป้าหมายตอนนั้นอย่างที่บอกไปฮะเรายึดเอาไอ้ไอ้เป้าหมายการท่องเที่ยวของของเอ็มสตาร์ไม่ว่าจะเป็นยุโรปสี่ประเทศที่เดินทางไปท่องเที่ยวกับคุณนพรัตน์นะครับรวมถึงกลับมาเราก็ไปสิงคโปร์เราก็ไปฮ่องกงเราก็ไปบาหลีเราก็ไปสวิตเซอร์แลนด์อีกหลายๆประเทศกับธุรกิจเอ็มสตาร์แล้วลำดับความสำเร็จของเราก็เลื่อนขึ้นจาก Ruby Star รายได้หลักแสนเป็น Sapphire Star เป็น Emerald Star และเป็น Diamond Star ที่มีรายได้มากกว่าครึ่งล้านบาทต่อเดือนในธุรกิจเอ็มสตาร์ได้ นะครับพอมันเป็นอย่างนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาฝากก็คือว่าวันนี้ในธุรกิจ ในธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับอย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วงของการที่นะครับ เปลี่ยนผ่านสู่โลกออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้จริงๆนะฮะ ในเมื่อเราต้องรับกับสิ่งใหม่ๆที่มันมาเร็วจริงๆเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองฮะเพียงแต่เราบอกกับตัวเองว่าเราจะเรียนให้ถูก เรียนให้ถูกจับประเด็นให้ได้เรียนให้ถูกและประยุกต์ให้ไวและนำไปใช้ให้เป็นนะครับกับสิ่งที่เราได้รับในธุรกิจเอ็มตาในวันนี้กับโอกาสวันนี้อย่างที่บอกไปฮะ มันจะเป็นดัชนีชี้วัดเลยว่าเราเรียนถูกหรือเปล่า เราประยุกต์ใช้เป็นหรือเปล่า แล้วเราจะไป ลงมือทำให้เกิดผลลัพธ์ได้จริงหรือเปล่านะครับมันเปรียบเสมือน ข้อสอบนะข้อสอบที่จะวัดว่าเรานะครับผ่านข้อสอบผ่านบทเรียนตรงนี้ไหมนะครับคือไอ้เป้าหมายที่บอกว่านะครับลอนดอนนะครับการสัมมนานักธุรกิจเอ็มสตาร์ระดับผู้นำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะที่บริษัทเอ็มสตาร์จะมอบให้กับเรา คำถามก็คือว่าถ้ารวมๆกันแล้วประมาณสิบเดือนนะฮะอีกเหลือเวลาอีกประมาณสิบเดือนนับจากนี้ไปมันหมายถึงรายได้ที่จะเข้าสู่บัญชีของเราและพาเราและรหัสร่วมของเราถ้ามีนะของเล็บถ้ามี ได้ไปเยือนลอนดอนด้วยนะครับกับรายได้ที่เข้ามาอีกประมาณหนึ่งล้านบาท เฉลี่ยสิบเดือนหนึ่งล้านบาทแสดงว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทจริงไหม มันคุ้มค่ากับการที่เราจะเข้ามาเรียนรู้ทำความเข้าใจและลงมือทำกับมันหรือเปล่านะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปฮะเราทราบกันอยู่แล้วว่าแพลตฟอร์ม ที อี ซี ในกลุ่ม Wisdom Power Team ของพวกเราเนี่ยมันคือง่ายๆนะคือเปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อคือการที่เรากำลังเปลี่ยนผ่านสู่การสร้างธุรกิจในโลกยุคใหม่นะครับคือสามขั้นตอนสู่การมีรายได้หลักแสนบาทอย่างรวดเร็วและมั่นคง ตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะอะไรครับมันเป็นแค่ธุรกิจที่มาแบบหวือหวาไม่ใช่ธุรกิจที่ ชวนกันมาลงทุนชวนกันมาซื้อสินค้ามาสต็อกไม่ใช่แต่คือการที่เราสร้างธุรกิจผ่านโลกออนไลน์สมัยใหม่ที่บอกว่าเราจะมีรายได้หลักแสนได้โดยการที่เรา มีกระบวนการ Three Easy คือ Easy แรกคือง่ายๆอย่างแรกคือแชร์ง่ายๆคำถามก็คือแชร์ง่ายๆเราแชร์ยังไงถ้าเราเรียนรู้ให้ถูกประยุกต์ใช้ให้เป็นและนำไปใช้ให้ได้นะเราจะเห็นว่าเราก็แชร์ผ่านไหนครับผ่านโลก โซเชียลที่เราใช้อยู่คือ Facebook คือทาง ไลน์ ไม่มีใครปฏิเสธว่าวันนี้ไม่มีบัญชี Facebook ถูกไหมฮะทุกคนมีบัญชี Facebook ทุกคนมีบัญชี ไลน์ ทุกคนมีบัญชี Instagram ที่มันผูกอยู่กับ Facebook อยู่แล้วทุกคนมีบัญชีมี Account ที่ชื่อว่า Google มีอีเมลของตัวเองอยู่แล้วนะครับทุกคนเรียนรู้ได้ที่จะมาใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า TikTok ผ่านการสร้าง โลกธุรกิจ ผ่านทางโลกโซเชียลได้อยู่แล้วตรงนี้เราแชร์ง่ายๆนะครับทำไม่เป็นทำยังไงครับ ในกลุ่มของพวกเราคือ Wisdom Power เนี่ยเราก็มีการแบ่งปันฟรีอยู่แล้วเราสามารถพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะครับไม่รู้ไม่เข้าใจสอบถาม upline สอบถามคนที่แนะนำเราเข้ามา upline ไม่บอกเราไม่เป็นไรครับยิงตรงไปหา upline ที่พร้อมกว่านะครับคนนั้นเขาก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้เราอยู่แล้วนะครับถัดมาครับแชร์ที่สอง Easy ที่สองนอกจากแชร์แล้วนะฮะ Easy ที่สองคือ Easy Sponsor ธุรกิจ M-Star คือธุรกิจที่ก้าวล้ำเป็นอนาคตเพราะอะไรครับ M-Star เป็นธุรกิจเครือข่ายที่บอกว่าการสมัครเข้ามาสมัครฟรีโดยไม่มี ค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมการสมัครไม่มีค่าธรรมเนียมในการต่ออายุนะครับเพราะนั้นการที่เราจะไปชวนคนให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบฟรีๆมันจึงเป็นการชวนคนคือการสปอนเซอร์แบบง่ายๆนะครับเราชวนคนเข้ามาให้เขาเข้ามาร่วมรับรายได้กับเราในฐานะที่เป็น นักธุรกิจ ชวนเข้ามาสร้างธุรกิจผ่าน โลกธุรกิจของยุคหน้าคือเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ นะครับแล้วเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันในคอร์สที่เรามีสอนไม่ว่าจะเป็นทางซูมไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่จะมีขึ้นในอนาในอนาคตนะครับ Easy ที่สามนะครับคือช้อปปิ้งแบบง่ายๆสังเกตนะฮะเราจะฟังแล้วหลายครั้งนะถ้าเทียบถ้าเราไม่ถูกคิดถ้าเราไม่เปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างพฤติกรรมของเราเราจะเห็นว่าเราจะอยู่ยากและจะถูก disrupt จะถูกรบกวนจากความเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะอะไรครับ ถ้าเป็นการช้อปปิ้งในสมัยเดิมเราจะเห็นว่านะครับกว่าจะซื้อกว่าจะขายกันนะอาจจะต้องซื้อสินค้าเอาไปส่งแต่ปัจจุบันนะช้อปปิ้ง ผ่าน อุปกรณ์นะมือถือผ่านสมาร์ทโฟนของเราง่ายๆอยู่ที่บ้านผ่าน การที่เราออเดอร์สินค้าไปถึงเวลาปุ๊บมันก็มีระบบจัดส่งที่ เอ็ม สตาร์ พร้อมที่จะจัดส่งไปถึงบ้านของเราบ้านของลูกค้าของเราบ้านของทีมงานของเราบ้านของคนที่จะเป็นคนหนึ่งที่สร้างยอดธุรกิจให้กับเราได้นะครับอันนี้คือการช้อปปิ้งง่ายๆแล้วก็ผ่านระบบปฏิบัติการต่างๆที่ เอ็ม สตาร์ มีไว้ให้ใช้ อย่างสบายอยู่แล้วนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่จะสร้างธุรกิจได้อย่างชาญฉลาดเราเพียงแต่พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กล้าที่จะเข้ามาเรียนรู้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์ม ทรี Easy เนี่ยคือสามขั้นตอนสู่การมีรายได้หลักแสนบาทโดยใช้ระบบปฏิบัติการออนไลน์เราสามารถทำได้แล้วรายได้ที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างมั่นคงต่อเนื่องโปร่งใสจ่ายจริง ผ่านวิธีการสามขั้นตอนง่ายๆนะแชร์ง่ายชวนง่ายแล้วก็ชอบง่ายเกิดขึ้นได้จริงๆกับธุรกิจที่ชื่อว่า เอ็ม สตาร์ นะครับกับกลุ่มธุรกิจของพวกเราย้อนกลับมาที่รางวัลของความสำเร็จนะที่เราพูดถึงวันนี้วันดีนะครับคือวันที่เรากำลังจะอยู่บนเส้นทางของการเก็บคะแนน พิชิตทริปลอนดอนไปด้วยกัน trophy ของชีวิตรางวัลของชีวิตที่ เอ็ม สตาร์ บอกว่าเพียงแต่เราเดินตามลายแทงตรงนี้ ถ้าเราเชื่อมั่นถ้าเราเรียนรู้และเราเห็นจริงตรงนี้เราจะเห็นว่า มันคือการสะสมความสำเร็จ มันคือการที่เราพาคนเข้ามาในธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ในแพลตฟอร์ม ที ซี เราจะเห็นเลยว่าสามขั้นตอนสู่การมีรายได้หลักแสนแล้วการมีรายได้ การมีรายได้จาก เอ็ม สตาร์ หลักแสนคืออยู่ที่ตำแหน่ง Ruby Star ไง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันลายแทงตรงนี้มันสอดคล้องกับแพลตฟอร์ม ที ซี อยู่แล้ว ถ้าเราลงมือทำแล้วเราเชื่อกฎค่าทวีคูณที่บอกว่าเราจะมีนะฮะองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคกับผู้นำของเราหลักสิบหลักร้อยและหลักพัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีองค์กรของเราหลักพันคนจากการมีผู้นำอาจจะหลักสิบคนเนี่ยฮะ ถ้าหลักพันคนเกิดเราเป็น Ruby Star ได้อย่างแน่นอนถ้าเราเป็น Ruby Star ได้สังเกตจากตารางที่เห็นตรงนี้นะฮะ ประมาณครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละนะครับเราจะเป็นคนหนึ่งที่เก็บคะแนนท่องเที่ยวนะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยคะแนนต่อเดือน เราจะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งแต่ประมาณครึ่งปีหลังไปเราจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าเฉียดเฉียดหนึ่งแสนบาทต่อเดือนในตำแหน่ง Ruby Star ได้ เพียงแต่เรากล้าลงมือทำตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้ กับคำว่าเราจะเป็นซูเปอร์ เอ บี โอ นักธุรกิจ เอ็ม สตาร์ มืออาชีพ ผ่าน กลุ่มเรียนรู้ของพวกเราคือ Wisdom Power Team ผ่านแพลตฟอร์ม ที อี ซี ของเราที่เป็นเครื่องมือในการทำงานของเรา ถ้าเราเชื่อลายแทงตรงนี้ แปะไว้ข้างฝาครับ จดจำไว้ในความทรงจำของเราเลยว่า ลายแทงตัวเนี้ยคือลายแทงเปลี่ยนชีวิต จะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มุ่งมั่น สะสมสม่ำเสมอและลงมือทำคะแนน ที่เกิดขึ้นจากลายแทงตัวนี้นะครับมันคือการที่เราจะทำให้เรามีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทรวมๆกันนะฮะแล้วไปเยือนลอนดอนมหานครลอนดอนที่มีค่าใช้จ่ายแพงที่สุดติด หนึ่งในห้าของโลกนะ แต่ไปครั้งนี้นะครับเราจะไปแบบกินฟรีอิ่มจังตังอยู่ครบดีไม่ดีเหลือ pocket money กลับมาบ้านด้วยซ้ำไปนะครับแล้วหลังจากนั้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยสิ้นเชิงเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีเครื่องมือที่ก่อให้เกิดรายได้นับหมื่นช่องทางจากสาขาจากเครือข่ายของเรา แล้วเราจะสิ้นกังวล ทั้งสิ้นในชีวิตเราจะพบกับอิสรภาพในชีวิตขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราเห็นภาพนี้เราเห็นเรื่องราวของทริปสัมมนาลอนดอนเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วเราจริงจังกับมันขนาดไหนนะครับถ้าเราเชื่อตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านะครับ ย้อนกลับมาภาพนี้ บางคนบอกขึ้นมาทำไมนะครับไม่เกี่ยวกันเลยเกี่ยวนะ เราเรียนรู้เราเห็นอะไรในเกมเชลซีพบกับลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา เป็นการชิงนะฮะ ชนะเลิศในถ้วยคาราบาวครับจริงๆคาราบาวเนี่ยคือเครื่องดื่มชูกำลังจากประเทศไทยนะครับแล้วไปจัดการแข่งขันที่สนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนคือสนามของลิเวอร์พูลตรงนี้เชื่อว่า อัปเปอร์มาน่าจะติดตามอยู่นะครับในแมตช์นี้เชื่อไหมฮะ ถ้วยของประเทศไทยนะชิงถ้วย จากไอ้ผู้สปอนเซอร์หลักคือประเทศไทยเนี่ยแล้ววันวันที่มีผู้ชนะเลิศเนี่ยนะคนที่ไปมอบถ้วยคือ ยืนยงโอภากุลนะฮะ นะครับคือน้าแอดคาราบาวของเราอะไปไปไปมอบถ้วยนะ แล้วอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้หลายคนอาจจะติดตามหลายคนอาจจะไม่ทราบขออนุญาตเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับในถ้วยเนี่ยต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาของการแข่งขันฟุตบอลนะจะแข่งขันครึ่งละสี่สิบห้านาทีนะสองครึ่งรวมกันก็เก้าสิบนาทีนะครับ บังเอิญในเก้าสิบนาทีที่ทีมเชลซีกับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งขันกัน ผลออกมาก็คือเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไม่มีใครทำประตูกันได้ในเวลาปกตินะเลยต้องต่อเวลาไปอีกครึ่งละสิบห้านาที เตะรวมกันหมดนะทั้งหมดเก้าสิบนาทีบวกอีกสามสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยังไม่มี ผู้ชนะคือจะยังทำประตูกันไม่ได้เลยต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะดวลจุดโทษโดยกติกาปกติเขาบอกว่าให้เตะนะครับ ฝั่งละเริ่มต้นจากฝั่งละห้าคนนะครับแล้วถ้าภายในห้าคนมีผลต่างของประตูใครเตะเข้าได้มากกว่าก็ชนะไปแต่เชื่อไหมฮะในการแข่งขันชิงชนะเลิศคาราบาวครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่านะครับ ลิเวอร์พูลกับเชลซีแข่งกัน ใช้คนที่มาเตะลูกโทษทั้งหมดกี่คนทราบไหมฮะ คือครบทุกคนที่ลงเล่นเลยคือฝั่งละสิบเอ็ดคน แล้วลิเวอร์พูลชนะไปด้วยสกอร์สิบเอ็ดประตูต่อสิบ หมายถึงว่านะคนที่เข้ามาเตะจนกระทั่งนะทุกคนเตะเข้าหมดเลยจนกระทั่ง ผู้รักษาประตูต้องมาทำหน้าที่เตะจุดโทษด้วยนะคือผู้รักษาประตูตัวสำรองของเชลซีมาเตะเป็นคนสุดท้ายและเตะข้ามคานไปไม่เข้าประตูลิเวอร์พูลเลยชนะเลิศ แต่สิ่งที่เฉลิมฉลองกันนะครับลิเวอร์พูลก็เฉลิมฉลองกันแต่เชื่อไหมฮะอะไรเกิดขึ้น เราคิดว่าการที่ ทุ่มเทเตะทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย แบบไม่ยอมชัดแพ้กันเลยเนี่ยทุ่มเทอย่างมากๆเนี่ย รางวัลของ การเป็นแชมป์ของคาราบาวครับรางวัลเท่าไหร่ทราบไหมฮะ รางวัลแค่หนึ่งแสนปอนด์แค่นั้นเองที่ลิเวอร์พูลได้รับไป หนึ่งแสนปอนด์นี่ถ้าจะว่าไปที่เป็นเงินไทยประมาณสี่ล้านกว่าบาท นะครับและไอ้รางวัลหนึ่งแสนปอนด์ที่ทั้งทีมได้รับไปเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมูลค่ามันน้อยกว่าค่าตัวของนักเตะบางคนด้วยซ้ำไป นักเตะบางคนของลิเวอร์พูลค่าตัวนะครับ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อหนึ่งสัปดาห์ แต่ทุ่มเทเตะ อย่างทุ่มเทเลยฮะอย่างถวายหัวถวายชีวิตจิตใจเนี่ยจนชนะเลิศทั้งทีมได้ไปหนึ่งแสนปอนด์ แต่ค่าตัวนักเตะอาทิตย์เดียว สองแสนสองหมื่น ปอนด์ มันเทียบกันไม่ได้เลยแต่ทำไมฮะ เราเรียนรู้อะไรอะไรจากตรงนี้ คือความเป็นนักเตะมืออาชีพไงครับความที่นักเตะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีการที่นักเตะไม่ได้คำนึงถึงว่าสิ่งที่ได้รับคืออะไรแต่มันคือศักดิ์ศรีของการเป็นผู้ชนะไง ทั้งทีมที่ร่วมกันจนกระทั่งเป็นผู้ชนะของทีมลิเวอร์พูลที่คว้าถ้วยคาราบาวคัพไปครอง อันนี้คือการที่เป็นนักเตะมืออาชีพคำถามก็คือวันนี้ถ้าเราใส่หัวใจของการเป็นนักสร้างธุรกิจเอ็มตาเป็นนักธุรกิจเอ็มตามืออาชีพเป็นซูเปอร์ เอ บี โอ ผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่วัดความเป็นมืออาชีพของเรา นะฮะและที่สำคัญที่สุดเราเรียนรู้อะไรจากภาพนี้ฮะภาพของการเฉลิมฉลองของนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้รับ ชัยชนะและคว้าถ้วยของคาราบาวครับ เราเห็นอะไรครับ ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่ ประกาศว่า ปลดมาตรการทุกอย่างของสถานการณ์โควิดเราสังเกตนะทั้งนักเตะทั้งกองเชียร์บนอัฒจันทร์ด้านหลังเนี่ยไม่มีใครสวมแมสเลยสักคนนะครับ ประเทศกลุ่มประเทศยุโรปหลายประเทศคลายล็อกทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสวีเดนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นอิตาลี นะครับเขาคลายล็อกทั้งหมดแล้วเขาถือว่าโควิดเนี่ยไม่เป็นโรคที่จะต้องกักตัวไม่เป็นโรคที่จะต้องมาสวมหน้ากากไม่เป็นโรคที่จะต้องมา social distancing อะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับมันเป็นโควิดตัวเดียวกับบ้านเรานี่แหละ นะครับแล้วถ้าวันนี้เราสร้างธุรกิจเอ็มตาโดยที่เราเห็นว่ารางวัลที่ได้รับคือการไปเยือนลอนดอนเราได้ไปลอนดอนแน่นอน เราได้ไปเยือนมหานครที่จะใช้ชีวิตร่วมกันสร้างความสุขทั้งตัวเราและทีมงานอย่างแน่นอน อยากจะบอกว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่บอกว่ารางวัลแห่งอันยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เอ็มตาพร้อมจะมอบให้เราเนี่ยเพียงแต่เราเริ่มต้นฮะ เข้าใจแพลตฟอร์ม ที อี ซี เริ่มต้นจากการที่เรามีรายชื่อของผู้โชคดีที่จะเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม ที อี ซี เปลี่ยนแปลงชีวิตร่วมกันกับเราแล้วไปนะรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดีรวมถึงการไปเยือนโลกกว้างกับเอ็มสตาร์ทริปแรก ลอนดอนเพียงแต่เราเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจและเห็นว่าเป็นไปได้สำหรับเรากล้าเปลี่ยนแปลงกล้าคิดใหญ่แล้วลงมือทำนะครับอย่างมุ่งมั่นตั้งใจผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะ Wisdom Power Team เราจะฉลองความยิ่งใหญ่เราจะฉลองความสำเร็จร่วมไปไปร่วมกันนะครับแล้วรวมถึงเชื่อ ว่าหลายคนนะฮะจะใช้โซเชียล ช่องทางการสร้างธุรกิจผ่านโลกออนไลน์อย่างเป็นประโยชน์นะ บรรจุรูปเราลงไป ปรากฏ ตัวของเราผ่านโลกโซเชียลลงไปฮะทำให้ คนที่เห็น Wisdom Power Team ของพวกเราอ่ะเขาจะรู้สึกตื่นเต้นเพราะเขารู้ว่านี่คือเครื่องมือ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาด้วยแพลตฟอร์ม ที อี ซี กับธุรกิจที่ชื่อว่า เอมสตาร์ ได้อย่างแน่นอน